สวัสดีฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม HoN นะฮะ ในเวลา5 ทุ่มกว่าๆนะฮะยังไม่ดึกมาก ห่างหายกันไปนานครับเกมนี้ ผมไม่ได้เล่นตั้งนาน เพื่อนชวนอะไรเล่นนะครับ คนโหดที่สุดในกลุ่มผม ส่วนผมนี่ กากสุดเลยฮะ
Soul Stealer.
ดีนะมันไม่โชว์มาไม่งั้นตายอายตายเลย
Silhouette. Master of Arms.
โอเคเรายังไม่พูดถึงเรื่อง MMR นะฮะ พูดไปก็เศร้า
Demented Shaman.
เราเล่นตัวอะไรเป็นบ้างเนี่ย หมอเล่นโซละ
Behemoth.
ขาดแม่งเลย
Empath. Let's get it on.
โอ้โหจะพูดลืมเลือกตัว กรรม
Solstice.
นี่นะฮะ ตัวอะไรวะเนี่ยเอวันนอร์นะฮะ
Ravenor.
ไม่ได้เล่นเกือบเดือนนะครับเกมนี้ ไม่ใช่เกือบเดือนเดือนหนึ่งเลยแหละ ห่างหายกันไปนานมาก โอเค
Those who seek to pollute our great planet deserve neither its empathy or protection.
จะ แหลกไหมนะ โอเคนะฮะ ทีมผมมีเอ็มพาร์นะฮะ นินจา นะฮะ Master of Arms ใช่ปะ Master of Arms แล้วก็เจมินายก็เลวานอร์นะฮะ
Into the summer. The elements protect me.
อ๋อ มอสเล่นนินจานี่ฝ่า ดูผิดนะไม่ใช่โซกรรม เนี่ยเราออกของกากๆแล้ว
The world is
วัง
Vile creature.
ศูนย์บ้าเลยบีมอสเดิน
The world is everything.
สายลอยครับสายลอย
Changing with the wind.
เน็ตกูโคตรกากนะฮะ จังหวะนี้เน็ตกากก็มานะฮะ
The world is everything.
ตอนนี้ผม ใส่ เขาเรียกว่าอะไรอะพักก๊อตนะฮะ เล่นอาจจะไม่ค่อยถนัด
Nature's
เนื่องจากแขนซนนะซนไปหน่อย
scum of the earth.
โอเคฮะไปต่อฮะ เล่นมาตัวเดียวมาตัวเดียว
Nature's
ไงดีไงดี โอ้โน
I will flourish.
เอาก็บ้าแล้ว เอาสัก
Changing with the wind.
เราไปสู้ดีกว่า เราสู้มันไม่ได้ มันตันไมทีนี้ดับแน่นอนนะจังหวะนี้
Nature's
โอ้ยคลิปตีคลิปตีเดี๋ยว
Into the summer.
คลิปตายอีก โอ้ อยู่แล้ว
โอ้แม่เจ้า
The Hellborn have
บ้า
ผมเด้งสองดอก
destroyed one of your structures is under attack.
หายชิบหายเห็นใน
The elements protect me.
ป่าเห็น เห็นนะ เห็นนะ อย่า
Replant,
มายุ่ง
regrow.
มันดูจากการอย่ามา อย่า โอ้ย เกือบตายนะฮะ เฮีย เสียวเลย กู
Changing with the wind.
เอา
Regrow.
Illusion.
The world is everything. Nature.
Protect me.
มอสสิงหน่อยมอส
Into the summer.
ไอ้กากเอ้ย
Grow. Into the summer.
โหดปะล่ะเต้นสองดอก
พี่มอสใส่โหดแล้วพี่มอสใส่โหด
One of your structures is under attack.
เอาได้เฉยตาย
เด็กๆไปน้อง
โอ้ นะฮะ ตายครับ เกือบหล่อแล้ว ติดไม่หล่อแล้วก่อน บอมตีป้อมตีเข้าไปตีเข้าไป
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Changing with the wind.
สิงไม่ทันสัตว์เอ้ย
The elements protect me.
โอ้ยโอ้ยมอส
The elements protect me.
เป็นไง
Nature's
บวกกันอยู่นะบวกกันอยู่เรวานอเรวานอเรวานอตายครับตายแบบ
เย่
โอ้
The world is everything. The elements protect me.
มอสเรามาแล้ว ครับมอสเรามาแล้ว เราถึงมอสนะ
Into the summer.
One of your structures is under attack.
นะ
Vile creature.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อยู่ไหนเนี่ยตัวไหนตัวจริงกูเนี่ยแม่งสลับไปสลับมาได้เหี้ยนี่
For New Earth.
ป๊อกเด้งสองดอก
โอ้ยพี่มอสเราพี่มอสเรา
We plant,
ยังไงดียังไง ดียังไงดี
One of your structures is under attack.
โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัว
The world is everything.
หลุดพอดี
Changing with the wind.
โอ้ยทีมเรา เริ่มเป็นฝ่ายลุกแล้วฮะจังหวะนี้
รีบบอกคาถาฟ้าเลยเนี่ย
คำดาวคำดาวใจเย็น
Into the summer.
ผมแมวน่ารัก ผมแมว สนใจทำไมเลย
The elements.
คงต้องเล่นตัวถึกนะ หน้ากากหมาป่า
Into the summer.
เฮ้ยอะไรมาวะ
หลังเข้าหลังเข้า
The elements protect me. Into the summer. Vile creature.
โอ้ยแหม
Plant, regrow. Into the summer.
ตาย โอ้โหมอสเราโหดมากฮะหลอกล่อตัวจริงมันอยู่ไหนวะ อ้าวหาย อ๋อตัวจริงอยู่บ้านนะฮะ
นะฮะเอาบอยเอานะฮะ
The elements protect me.
ไหนแล้ววะ โอ้ยมึงไปคนเดียวไอ้หมอใครตามมึงทันเนี่ย
The elements protect me.
โอ้ยหมาเข้าแล้ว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 บวกแล้วบวกแล้วมอสอยู่ไหนมอสอยู่ไหนมอสอยู่นี่ครับไปครับสิงทำไมก็ไม่รู้ไปแล้วสิงแล้วไม่รู้
Take time.
สิงไป
Good things take time.
เอากันผิดเอา บวกบวกครับบวกครับหลัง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 ตัวจริงมอสอยู่ไหนเอา
เกือบตายเหี้ยเมื่อกี้
ไปเบฮีหลุดจังหวะ
Good things take time.
นี้ เราบวกฮะเบฮีเข้ามาแล้วนี่หว่าเฮ้ยยังไง
Good things take time.
ตาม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 
Good things take time.
ตาม เอา
โอ้แม่เจ้า
เสียแรงที่มาด้วย
Time.
ไปกลับกลับตามกูกลับ กูเอาอีก ไหนวะ
มันมีบล็อกด้วย
Everything.
ที่ผายกูหลุด
The elements.
The Legion have
ไม่ควร
หมอ กูตายนะมึง
destroyed a Hellborn tower.
The world is everything.
ไม่ตายแล้ว
โอ้ยขี้ปาตีขี้ปาตี
The elements protect me. The world is everything.
สิงกูสิงกู
สิ่งเหี้ยสิ่งไม่ได้
เฮ้ย อันติเรวานอร์บั๊กเหรอ
Into the summer.
ไอ้กากเอ้ย
Scum of the earth. The world is everything.
โหดปะล่ะ เด้งสองดอก
Poor Blighters.
ตัน แล้วก็ดับไป
Into the summer.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตีหลุมตีหลุมเดี๋ยวมันชุบ
Retribution.
อืม
ตาย
Disappoint เหมือนไม่อยากมีส่วนร่วม
ไม่เข้าสังคมไง
น่าจะเป็นแนวแบบเด็กติดยา
Those who seek to pollute our great planet deserve neither its empathy or protection.
ถึงมาพาวอนเอาไม่ทันตกรถเลยครับ
ซื้อของอยู่สัตว์
The world is everything.
ก็ได้แต่ลอง
ถึงเลยมา เตรียมบวกเตรียมบวก
โอ้แหลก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 ฮะแหลก
Double tap.
มอสไปไหนแล้วอ๋อมอสอยู่บ้าน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Razor leaps.
มันเกิดเร็วกันจัง
The world is everything. Unite again. Good things take time.
เกือบไม่ทัน
Invisibility.
ตกรถมึงตาย100%
จะเหลือจังหวะนั้น
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่ติดเลย
มาไม่ทันแม่งเอ้ย
Changing with the wind. Resolute. Good things take time. Vile creature. Changing with the wind.
อีกทีเดียวอีกทีเดียว ไอ้เคนมึงหลุดจากกูเคน สิงตัวอื่นเคนเร็วไปสิงไอ้นี่เจมินายไปสิงเจมินายเออ
มึงอยู่ไหนวะ ถึงแล้ว
ร้อย
Poor Blighters.
I will flourish.
วิ่งไปวิ่งไป อ้าวไอ้สัตว์มีเกิด
ฟอร์มต่อเลย
The summer.
ดีมานายให้ไวเลยนะเคน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Ultimate Warrior.
โอ้โหชนะนะฮะหวดป้อมกันเพลินทีเดียว
A Hellborn barracks has been destroyed.
ฝั่งนี้หวดเข้าไป แม่ตอนแรกกูว่าจะแพ้นะเนี่ย
A Hellborn barracks has been destroyed.
กูเก่งไง
ฮะว่าไง
Replant.
เรวานอเรวานอเรวานอตายครับตายแบบ
เย้
Grow.
<laughs> ขอชมตัวเองหน่อยสัตว์
อ๋อโอเค
ยกเครดิตพวกมึงให้กูได้ปะล่ะ
ไปป้อมบนต่อ
Destroyed a Hellborn tower.
ยกเครดิตความเก่งของมึงให้กูแล้วกันเอาเป็นชนะเพราะกู เฮ้ยรุนบน double
ระวัง
ไปเก็บกันซะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เดี๋ยวไปเอาให้
เครดิตยกให้เรวานอนะเรวานอบอก ไอ้บ้า
Nature.
Double damage.
โอ้แม่เจ้า
Replant.
ไม่ให้หนีหรอก
เอ็นควยอะไรยัดแม่เอ็นควยอะไรไปไหนแล้ววะ
สักที่หนึ่งในป่า
Nature.
เอ็นควยอะไรไปไหนฮะเอ็นควยอะไร
วิ่งไปวิ่งไป
The world is everything.
เอาไอ้สัตว์หลุด
เอ็นควยอะไรเอ็นควยอะไรเอ็นควยอะไร
สองดอก
เราแค่มาหยอกเล่น บ๊ายบาย
ทีมนู้นคอนแล้วนะฮะ
God save the Queen!
เรียบร้อยฮะชนะนะครับแหม ตอนแรกว่าจะแพ้
Legion wins!
ชนะละ ไปนอนดีกว่า
ชนะ เยี่ยม บ๊ายบายครับเจอกัน ข้างหน้านะฮะเดี๋ยวว่างๆจะมาเล่นใหม่ บ๊ายบาย